ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมนะครับของคนไทยนะฮะที่ ทำเป็น รถแทรกเตอร์ไฟฟ้า นะฮะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไง ขออนุญาตนะครับ
ครับ
<laughs> ช่วยอธิบายนิดนึงหน่อยครับว่ารถตัวนี้เป็นยังไงครับ
ก็ รถคันนี้เป็นรถแทรกเตอร์ไฟฟ้าครับไฟฟ้า 100% นะครับกำลังแรงม้าเทียบเท่าอยู่ที่ 40 แรงม้านะครับ มีมอเตอร์ ที่ 30 กิโลวัตต์นะครับและมีแบตเตอรี่อยู่ที่ 48 กิโลวัตต์อาวนะครับแรงบิด จะอยู่ที่ 220 นิวตันเมตรนะครับ ก็การชาร์จ 1 ครั้งเนี่ยใช้งานได้ประมาณ 4-6 ชั่วโมงครับแล้วก็เรามีทั้ง fast charge แล้วก็ชาร์จไฟ AC ปกตินะครับ fast charge 1 ชั่วโมงครับแล้วก็ชาร์จ AC บ้านธรรมดาเนี่ยจะอยู่ประมาณ 5-6 ชั่วโมงครับในการใช้งาน
แล้วมาดูที่ชาร์จหน่อยครับว่ามันชาร์จยังไงครับเนี่ย
ครับก็จุดชาร์จของเรานะครับก็ เป็นปกติครับมาตรฐานมอก.ประเทศไทยครับคือสามารถใช้ได้กับปั๊มน้ำมันที่มีตู้ fast charge ทั่วไปได้
มีแบบ fast charge คือแบบชาร์จเร็วใช่ไหม fast charge นี่แบบชาร์จเร็วใช่ไหม
ใช่ครับชาร์จ fast เร็วครับ1 ชั่วโมงในการชาร์จก็คือ
1 ชั่วโมงเต็ม
ครับให้เต็ม
แล้วก็มอเตอร์อยู่ตรงไหนครับมอเตอร์
มอเตอร์อยู่ตรงนี้ครับอยู่ข้างใน
นี้นะครับ
มอเตอร์อยู่ข้างในนะครับ
มอเตอร์ขนาดเท่าไหร่
มอเตอร์ขนาด30 กิโลวัตต์ครับ
30 กิโลวัตต์นี่
ครับ
กำลังนี่เหลือๆ
เหลือๆครับ
โอ้โห
ถ้าเกิดว่า แรงบิดอะไรเนี่ยได้ถึงเทียบเท่ารถน้ำมัน60แรงม้า
แล้วก็แบตเตอรี่อยู่ตรงไหนครับ
แบตเตอรี่อยู่ในนี้ครับ
อ๋อในนี้นะฮะ
แบตเตอรี่ก็จะอยู่ข้างในนะครับ
อ๋อเปิดได้ไหมครับ
เปิดได้นิดหน่อยครับ
อ๋อนี่จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ
ครับความแบตเตอรี่ เพราะแบตเตอรี่ก็ยังคงต้องอาศัยการระบายความร้อนด้วย
อ๋อระบายความร้อนนะฮะ
น้ำครับ
มันจะระบายเหมือนกับแอร์ไหมครับตัวนี้
ครับ
อ๋อเนี่ย
เป็นพัดลมไฟฟ้า
ก็ใหญ่อยู่นะครับ
ครับตัวใหญ่ หนักเอาเรื่องเหมือนกัน
<laughs>
ก็น้ำหนักถ้าเทียบเท่ากับรถน้ำมันก็น้ำหนักเพิ่มขึ้นประมาณ300 กิโล
โอ้ จากแบตเตอรี่
ครับจากแบตเตอรี่ครับ
แสดงว่ามันก็ช่วยในเรื่องของเวลาติดลมติดอะไรมันน้ำหนักมันเยอะมันทำให้
ครับมันก็เลยทำให้รถแทรกเตอร์40แรงที่เป็นไฟฟ้าไถได้พอๆกับรถ50แรง
อ๋อ อ๋อเพราะว่ามันแรงกด
แรงกดมันได้ครับน้ำหนักมันได้แล้วก็มันเลยทำให้ไถสู้รถ50แรงได้
มันเยอะ อ๋อ อืม
ครับ
โอเคนะฮะ
ครับ
คือ ข้อดีของรถไฟฟ้าเนี่ยถ้าเทียบกับรถน้ำมันเนี่ยหลักๆนี่คืออะไร
คือประหยัดพลังงานนะครับคือหนึ่งถ้าเราเทียบเปอร์เซ็นต์การใช้พลังงานเนี่ยเราจะประหยัดได้ประมาณ
ประหยัดพลังงาน
70% นะครับ 60-70% แล้วแต่งาน
แล้ว
ครับหมายความว่า
กำลังเนี่ยฮะ
เราใช้เงินเติมน้ำมัน100 บาทเราจะประหยัดเราจะใช้ค่าชาร์จไฟฟ้าแค่30
อืม
บาท
อืม
นะครับ
แล้วเรื่องกำลังครับ
กำลังไม่ต้องห่วงครับแรงนะครับ
แรงแน่นอน
กดเป็นมานะครับกดเป็นมาก็คือไม่ต้องรอรอบครับ
โอ้โห อ๋อ
มันเลยทำให้ระบบ ไฮดรอลิกต่างๆเสถียรขึ้นไม่ต้องรอรอบนะครับสามารถยกสามารถอะไรได้เนื่องจากว่ามอเตอร์ไฟฟ้ามันทำงานเสถียรกว่าเครื่องยนต์
อ๋อ อ๋อมันหมุนแบบต่อเนื่องตลอดนะมันไม่ได้แบบ
หมุนแบบต่อเนื่องตลอดครับ ครับ
รอบตกรอบอะไรเงี้ยอ๋อ
ใช่ครับรอบ
แล้วกันน้ำขนาดไหนนะครับ
ระดับ มาตรฐานการกันน้ำก็ IP7 คล้ายๆกับโทรศัพท์มือถือครับ ก็คือกันน้ำได้แต่ก็ไม่ควรแช่น้ำ
อืมอันนี้คือเราพร้อมขายแล้วใช่ไหมฮะ
ตอนนี้เราพร้อมขายครับเป็น pre-order ครับผม
ออเดอร์ใช่ไหม
ก็ต้องสั่งผลิตครับเรายังไม่มีสต็อกรถให้นะครับ
อืม แต่สำหรับการทดลองนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วทดลอง
ครับผมเรา test มาประมาณ400ชั่วโมงครับ
อืม
นะครับก็จะมีวิดีโอสาธิต การ test ขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็ผ่านการทดสอบมาแล้ว
โอเค ถ้าสนใจติดต่อ
ถ้าสนใจ
ทางไหนได้บ้าง
ติดต่อที่บริษัทไทยเทคได้ครับหรือติดต่อทาง
อืม
Facebook หรือเว็บไซต์ของบริษัทได้
โอเคครับ เบอร์โทรด้วยครับ มีเบอร์โทรด้วยฮะ
มีเบอร์โทร ขออนุญาตครับ
อ๋อ <laughs> เผื่อเขาสนใจ
เบอร์โทรยังจำไม่ได้
แต่ถ้าจะมาดูก่อนได้ใช่ไหมสนใจที่จะมาดูรายละเอียดอะไรเงี้ย
ครับผม เบอร์โทรนะครับ
โอเคครับ มันไม่ค่อยโฟกัสช่วยบอกให้เบอร์ ศูนย์เท่าไหร่ศูนย์หก
เบอร์โทรจะเป็น038ครับผม
อ่า
564 683ถึง5ครับ
โอเค
หรือมือถือก็จะเป็น087 539 4543ครับ
บริษัทอยู่ตรงไหนครับ
บริษัทอยู่จังหวัดฉะเชิงเทราครับผมอยู่ถนนสุวินทวงศ์ครับติดกับหนองจอกครับ
กรุงเทพนะครับไม่ไกล
ไม่ไกลครับ
แวะมาดูแวะมา
ครับผมสามารถติดต่อเข้ามาดูรถตัวอย่างได้ครับผมติดต่อขอไป
ได้โอเคครับผม
demo ได้ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับครับ